วันนี้เป็นวันที่สองที่เราอยู่ที่ฉงชิ่ง
ถ่ายเหมือนอีพร้อมเลยเหรอ
เอาวันนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณอิง
อ๋อคือวันนี้ก็แสบตา
เช้าวันแรก
ค่ะวันแรกก็จะนอนไม่พอเลยมาถึงก็ รอรับบัตรนักเรียนเสร็จก็ตีสองกว่าเกือบตี 3กว่าจะได้นอนก็ โห ได้นอนกี่ชั่วโมงอะ
ไม่ถึง3 ชั่วโมง
ไม่ถึง เออประมาณนั้น
ใช่ไม่ถึง3 ชั่วโมง
สู้มาก
ใช่
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ อาคารหอประชุมนะคะ เพื่อที่จะไปปฐมนิเทศนักศึกษาต่างชาตินะคะ
การนักศึกษาดิจิทัลกราฟิก ในนามนักศึกษาไทยสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ดิฉันรู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากกับการจากบ้านมาไกลถึงประเทศจีน ความรู้สึกณตอนนี้ ดีใจและเสียใจในเวลาเดียวกัน ดีใจที่มีโอกาสศึกษาหาความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ใหม่ๆในต่างแดน เสียใจที่ได้จากครอบครัวอันเป็นที่รักของพวกเรามา ความเสียใจเป็นแรงผลักดันให้พวกเราสู้ในทุกๆเรื่อง เพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จที่เรามุ่งมั่นตั้งใจไว้ สำหรับการเตรียมตัวมาเรียนที่ประเทศจีนในครั้งนี้ ทางวิทยาลัยได้จัดให้พวกเราได้เรียนภาษาจีนเพื่อสื่อสารเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเตรียมความพร้อมด้านการเรียนและได้พบเทคโนโลยีบริหารธุรกิจฉงชิ่งที่ส่งเสริมสนับสนุน ค่าใช้จ่ายในการศึกษาครั้งนี้ หากมีสิ่งไหนที่พวกเราสามารถช่วยได้ พวกเรายินดีและพร้อมที่จะช่วย สุดความสามารถ ขอขอบคุณสำหรับโอกาสที่ได้รับการพัฒนาในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นพิธีเปิดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เหล่าซือก็บอกให้เราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดปกตินะคะ แล้วก็ รอให้เพื่อนจีนพาเราไปทำซิมจีนค่ะ จริงๆแล้วเราก็ซื้อโรมมิ่งมาจากไทยแล้ว แต่ว่า ก็ได้มาไม่ถึง10จิกก็ใช้ไม่กี่วันก็จะหมดแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดพอดี เพื่อนจีนก็เป็นอาสาสมัครที่คอยมาดูแลนักศึกษาต่างชาตินะคะ เรามาเปิดซิมจีนกันที่ศูนย์อินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัยนะคะ เอกสารที่เราต้องเตรียมก็จะมีพาสปอร์ตและเงิน100หยวนค่ะ
ครับ ตอนนี้เป็นตอนเย็นนะฮะเราจะ ออกไปกินข้าวนะครับ เห็นบรรยากาศ เย็นๆร่มรื่นอย่างนี้นะครับร้อนนะครับ